เรียกได้ว่าเพลง Moonlit floor ของน้องลิซ่านะคะช่างเหมาะบนรันเวย์นางแบบนางงามซะจริงๆค่ะ ล่าสุดเพลง Moonlit floor ของน้องลิซ่านะคะ ก็ได้ปรากฏตัวบนเวทีนางงามนะคะ ในการประกวดชุดราตรีของ Miss Grand International 2024 ที่ประเทศไทยของเรานะคะ โดยมีผู้ชมพร้อมกันมากกว่า 1.5 ล้านคนในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ บน YouTube ก็เปิดเพลง Moonlit floor ของลิซ่าก็ช่าง match เป็นอย่างมากเลยละค่ะ บนรันเวย์สับๆ ไม่ว่าจะเป็นนางแบบหรือนางงาม ก่อนหน้านี้นะคะลิซ่าก็โชว์เสียงร้องอัดหวานๆกับเพลงเพราะๆดนตรีที่เหมาะกับนางแบบเป็นอย่างมากเลยละค่ะ กับรันเวย์ Victoria's Secret 2024 ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา มาครั้งนี้กับ Miss Grand International ที่ประเทศไทย กับเวทีคนไทยสนับสนุนเพลงคนไทยด้วยกัน แฟนๆ ต่างก็ออกมาชื่นชมอวยชมกันหนักมาก รอบ final ของ Miss Grand Inter ต้อง Moonlit floor เท่านั้น สวยสมมงควีนลิซ่าตัวแม่ตัวมัมดังระดับโลก กับเวทีของคนไทยด้วยกัน เวทีฉลาดเลือกเพลงสุดๆ เพลงดนตรีเนื้อหาช่างเข้ากับนางงามซะจริงๆเลิศมาก มีผู้ชมไลฟ์บน YouTube มากกว่า 1.5 ล้านคนถูกต้องที่สุด เพลง Moonlit floor ของลิซ่าออกงานดังระดับโลกอีกแล้ว กับเวทีอินเตอร์ฉลาดเลือกสุดๆ เวทีของคนไทยระดับโลก ใช้เพลงคนไทยด้วยกันป๊อปร็อกสตาร์ดังระดับโลก 10 เต็ม 10 ที่แม่ๆต่างก็ชี้ตรงกันบอกว่าเพลง Moonlit floor ของลิซ่าช่างเหมาะกับเวทีนางงามและนางแบบเป็นอย่างมาก นางแบบนางงามต่างก็เดินสวยสับกันสนั่นหวั่นไหวบอกว่าลิซ่าคือสาวที่ดีที่สุด ลิซ่าเรารักคุณ ลิซ่าคุณเป็นที่รักของทุกคน และลิซ่าเราภูมิใจในตัวคุณก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ที่แม่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ